ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลกนะคะ คือเป็นลักษณะนิสัยที่หายากที่สุดนะคะ เคยรู้สึกเหนื่อยกับจุดนี้ของตัวเอง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมาบอกว่าทำไมเราถึงมาทำ YouTube นะคะคานิจามิกจินเดสวัสดีค่ะมิกจินค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้เราไม่ได้จะมารีวิวเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าจะมาพูดถึงการในเรื่องของ MBTI กันค่ะ ซึ่งเป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยาที่ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยนะคะ หลักๆวันนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของคนที่เป็นกลุ่ม INFJ ค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนน้อยที่สุดในโลกนะคะ คือมีเพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดบนโลกนี้ แล้วก็เป็นลักษณะนิสัยที่หายากที่สุดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันค่ะ คือเราเนี่ยทำแบบทดสอบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งเนี่ยเราก็ได้ผลลัพธ์เป็น INFJ ตลอดเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันว่าคนที่เป็น INFJ เนี่ยจริงๆแล้วเขามีความคิดแล้วก็ลักษณะนิสัยยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เป็น INFJ เนี่ยก็สามารถชมได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นแนวมานั่งพูดคุยกันเนาะ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมน้ำเตรียมขนมมานั่งกินระหว่างชมได้นะคะ เพราะว่าเราจะเป็นแนวพูดคุยกันแบบเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ INFJ แล้วก็ขออธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ MBTI กันก่อนนิดนึงนะคะ คือ MBTI เนี่ยเขาเป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยาที่แบ่งคนออกเป็น สิบหก แบบด้วยกันค่ะ ซึ่งอ้างอิงจากข้อมูล สี่ หัวข้อด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะได้แก่วิธีการรับ energy หรือว่าพลังงาน แล้วก็วิธีการรับข้อมูล แล้วก็วิธีการตัดสินใจ แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตค่ะโดยวิธีการรับพลังงานหรือว่า energy เนี่ยก็แบ่งเป็น สอง แบบด้วยกันนะคะ คือแบบ extrovert กับ introvert ค่ะ ซึ่งคนที่เป็น extrovert เนี่ยก็จะย่อด้วยตัว E นะคะ แล้วก็ใครที่เป็น introvert เนี่ยก็จะย่อด้วยตัว I ค่ะสำหรับ extrovert แล้วก็ introvert ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนที่พูดเก่งชอบเข้าสังคมกับคนที่พูดน้อยไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ แต่ว่าหมายถึงวิธีการรับพลังงานของคนคนนั้นค่ะ ถ้าเป็นคนที่แบบว่าอยู่บ้านคนเดียวดูหนังฟังเพลง แต่ก็ไม่รู้สึกเหงา รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังงาน energy เนี่ยก็จะเป็นคนแบบ introvert นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยู่บ้านคนเดียวแล้วแบบรู้สึกเหงาๆไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องออกไปเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะคะ คือมีการเชื่อมโยงกับผู้คนแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีแรง energy เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม extrovert ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นวิธีการรับข้อมูลนะคะ ซึ่งก็สามารถแบ่งได้เป็น สอง แบบเช่นกันค่ะ คือแบบ sensing แล้วก็แบบ intuitive ค่ะ ซึ่งถ้าเป็น sensing เนี่ยก็จะย่อด้วยตัว S นะคะ ถ้าเป็น intuitive เนี่ยก็จะย่อด้วยตัว N ค่ะสำหรับความแตกต่างของคน สอง แบบนี้เลยก็คือถ้าเป็นแบบ sensing หรือว่าแบบ S เนี่ยก็จะถนัดการรับข้อมูลที่เป็นรูปธรรมมากกว่านะคะ คือสามารถมองเห็นได้แบบเป็นรูปร่างนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เป็น intuitive หรือว่าแบบ N เนี่ยจะถนัดการรับข้อมูลที่เป็นนามธรรมนะคะ สิ่งที่อาจจะไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่า อาจจะเป็นเรื่องของกระแสความคิดต่างๆนี้เป็นต้นนะคะ คือจะมีลักษณะของเรื่องของสัญชาตญาณค่ะยกตัวอย่างสมมติว่าให้คนสองคนเนี่ยมาดูภาพเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นคนกลุ่ม sensing เนี่ยเขาก็จะมองภาพนี้ว่าเป็นห้องนอนสีขาวมีหน้าต่างแล้วก็แสงอาทิตย์จากด้านนอกเนี่ยกระทบเข้ามาซึ่งเป็นแสงอาทิตย์ที่แบบใกล้จะตกแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม N หรือว่า intuitive เนี่ยเขาก็จะมองภาพนี้ว่ามันมีความเหงา มีความอ้างว้างโดดเดี่ยวอยู่นะอะไรเงี้ยเป็นต้นค่ะ คือเขาจะมองในเรื่องของนามธรรมมากกว่าค่ะแล้วก็ต่อไปหัวข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นวิธีการตัดสินใจนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น สอง แบบเช่นกันค่ะ คือแบบ thinking กับแบบ feeling นะคะ ถ้าเป็น thinking เนี่ยก็จะย่อด้วยตัว T นะคะ แล้วก็ feeling จะย่อด้วยตัว F ค่ะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าตัดสินใจด้วยแฟกต์ข้อมูลตรรกะเหตุผลต่างๆเป็นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแบบ T นะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้ความรู้สึกใช้ค่านิยมในการแบบตัดสินใจเนี่ยก็จะเป็นแบบ F ค่ะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นวิธีการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งก็แบ่งออกเป็น สอง แบบเช่นกัน คือแบบ judging แล้วก็ perceiving ค่ะ ถ้าเป็น judging ก็จะย่อด้วยตัว J นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น perceiving เนี่ยก็จะย่อด้วยตัว P ค่ะสำหรับคนที่เป็นแบบ J หรือว่า judging เนี่ยก็จะชอบการวางแผนนะคะ การ organize สิ่งต่างๆ ก็คือจะแพลนสิ่งต่างๆไว้ค่อนข้างแบบชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนแบบ P เนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นกว่านะคะ คือจะมีการไหลตามน้ำมากกว่าอะไรเงี้ย สบายสบายรีแลกซ์นะคะ อาจจะแบบว่าสมมุติว่าถ้ามีงานชิ้นหนึ่งเงี้ย คนที่เป็น J เนี่ยเขาก็จะส่งงานก่อน deadline นิดนึงนะคะ คือจะเผื่อเวลาไว้หน่อย แต่ว่าถ้าเป็นคนกลุ่ม P เนี่ยก็อาจจะแบบว่าส่งตอน deadline อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือจะมีความยืดหยุ่น relax กว่าค่ะพอนำตัวอักษรทั้งสี่เนี่ยมารวมกันแล้วก็จะได้เป็นกลุ่มของตัวเองนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยเมื่อรวมแล้วก็จะเป็นตัว INFJ นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำแบบทดสอบเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปทำกันได้ค่ะ ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับ MBTI กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาพูดถึงเรื่องของ INFJ กันบ้างค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นคนแปลกลึกลับซับซ้อนเข้าใจยากนะคะ มีความย้อนแย้งในตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะมาพูดให้ฟังนะคะว่าในฐานะที่เราเนี่ยเป็น INFJ คนหนึ่งเนี่ยเรามีลักษณะนิสัยแบบนั้นจริงไหมยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะตอบเป็นแนวคำถามแล้วก็ตอบว่ามันจริงไหมนะคะ ข้อแรกเลยก็คือคนที่เป็น INFJ มักเป็นคนที่มีความย้อนแย้งในตัวเองสูง เช่นเป็น extroverted introvert คือชอบอยู่คนเดียว แต่ก็สนใจในผู้คนชอบอยู่กับผู้คนเช่นกัน จริงค่ะ อันนี้ก็เราเนี่ยจริงๆแล้วชอบอยู่คนเดียวนะคะ คือสามารถอยู่คนเดียวแบบอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยทำอะไรอยู่คนเดียวดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยหรือว่าเบื่อเลยนะคะ แต่ก็จะมีบางช่วงเช่นกันที่เราเนี่ยอยากจะเจอกับผู้คน อยากไปพูดคุยกับผู้คนเช่นกันนะคะ คือมีความสนใจในผู้คนเช่นกันว่าเขาเนี่ยมีความคิดอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้คิดว่าตรงค่ะแล้วก็ต่อไป INFJ เนี่ยเป็น calmly emotional คือมีความอ่อนไหวทางอารมณ์สูง แต่ว่าภายนอกดูนิ่งสงบ จริงค่ะ อันนี้ก็จริงเช่นกัน คือเราเนี่ยถ้าแบบมองเผินๆเนี่ยก็จะดูเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆ อาจจะแบบพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในเราเนี่ยจะมีความคิดที่แบบไหลอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยค่ะ คือแทบจะไม่มีแบบวินาทีไหนที่เราเนี่ยหยุดคิดเลยค่ะ คือเราจะคิดอะไรอยู่ในหัวตลอด แล้วก็บางทีก็แบบรู้สึกตื่นเต้นบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ คือในหัวเนี่ยจะแบบวุ่นวายตลอดเลย แต่ว่าภายนอกเนี่ยก็คือจะดูนิ่งๆแบบนี้ค่ะ <laughs> ใช่ประมาณนั้น อืม คิดว่าตรงนะคะ แล้วก็ต่อไป INFJ เป็น logical creative คือมีความคิดสร้างสรรค์ แต่ในขณะเดียวกันมีความคิดแบบตรรกะเหตุผลเช่นกัน อันนี้ก็คิดว่าจริงนะคะ คือเราเป็นคนที่ชอบเอองานแนว creative มากๆเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ค่อนข้างมองความเป็นจริงเช่นกันค่ะ คือบางอย่างไอเดียบางอย่างเนี่ยมันดีมากๆเลย แต่เราก็จะคิดด้วยว่าไอเดียนี้เนี่ยมันเป็นไปได้จริงไหม ก็คือจะคิดมองในเรื่องของความเป็นจริงด้วย แล้วก็คิดในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะ แล้วก็ต่อไป INFJ เป็น pessimistic optimist คือมองโลกในแง่ดี แต่ก็มองโลกในแง่ร้ายที่เป็นความเป็นจริงไปด้วย อันนี้ก็คิดว่าจริงนะคะ คือเราก็ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็มองความเป็นจริงไปด้วยว่าเออความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีสิ่งที่แบบโหดร้ายหรือว่าสังคมที่ไม่เท่าเทียมกันอยู่นะ ก็คือมองความเป็นจริงด้วยค่ะ ไม่ได้มองแบบว่าแค่ด้านดีด้านเดียวนะคะ ก็มองทั้งสองอย่างค่ะแล้วก็ต่อไป INFJ เป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยมดึงดูดและตรึงใจผู้คนได้ แต่ว่าบางทีเรื่องที่พูดก็อาจจะโดดๆไม่ประติดประต่อบ้าง อันนี้ก็จริงมากๆเช่นกันค่ะ ถ้าใครที่แบบว่าติดตามชมคลิปเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยแบบพูดจาแบบค่อนข้างแข็งๆหรือว่าพูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยนะคะ เพราะว่าในหัวเราเนี่ยมันจะมีแบบข้อมูลเยอะมากๆ แล้วก็แบบเราจะคิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ยตลอดเวลาเลย ซึ่งเวลาที่เราพูดเนี่ยเราต้องค่อยๆพูด เพื่อนำความคิดที่อยู่ในหัวเราที่มันมีมากมายเนี่ยเรียบเรียงออกมาเป็นประโยคที่เข้าใจง่ายนะคะ เราก็เลยแบบบางทีก็ต้องค่อยๆพูดนิดนึงค่ะ ไม่งั้นมันจะแบบกลายเป็นเนื้อหาที่แบบโดดๆไม่ประติดประต่อได้ อันนี้เราก็คิดว่า ตรงอยู่นะคะอืมแต่เรื่องที่ว่าพูดเป็นนักพูดยอดเยี่ยมตึงใจคนได้ไหมอันนี้ก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> คิดเพื่อนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะจริงๆเรายังพูดไม่ค่อยเก่งเลยค่ะก็ต้องฝึกต่อไปค่ะ แล้วก็ต่อไป INFJ เป็น perfectionist ที่มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่ามักจะพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คิดว่าจริงเช่นกันนะคะคือเราค่อนข้างมีความแบบชอบความ perfect อยู่เช่นกันค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็อืมช่างมันเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> คือเหมือนกับมองภาพใหญ่มากกว่าค่ะถ้าสมมติว่าผลลัพธ์มันออกมาแบบดีอะไรเงี้ยเราก็แบบคิดว่ามันโอเคแล้วแต่ว่าพวกรายละเอียดอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้แบบลงลึกมากแล้วก็อันนี้สอดคล้องในเรื่องของพวกเออกิจวัตรประจำวันด้วยนะคะคือเราเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถทำงานที่มันมีความท้าทายยากๆอะไรเงี้ยค่อนข้างทำได้ดีแต่ว่าพวกงานแบบเล็กๆน้อยๆสมมติแค่งานบ้านอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบเปิ่นๆเด๋อๆแบบซุ่มซ่ามบ้างอะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่ามีจุดนั้นที่แบบอืมคิดว่าใช่อยู่นะคะอืม แล้วก็ต่อไป INFJ เป็นคนที่ sensitive สามารถรับรู้ความรู้สึกของคนรอบตัวได้ดี อันนี้เราคิดว่าจริงมากๆค่ะอืมคือเรื่องนี้เราไม่เคยบอกคนอื่นมาก่อนเลยถ้าสมมติง่ายๆนะคะสมมติว่ามีคนอยู่ในห้องหนึ่งสิบคนแล้วเราก็อยู่ในนั้นด้วยเราสามารถมองออกว่าคนทั้งสิบคนนี้เนี่ยเขากำลังรู้สึกยังไงอยู่สมมติว่าอืมคนนี้อาจจะรู้สึกว่าเศร้าอยู่คนนี้อาจจะรู้สึกโกรธอยู่หรือว่าคือแบบรู้สึกว่าเราสามารถรับรู้ความรู้สึกของคนรอบตัวได้แบบค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็รวมไปถึงความคิดด้วยค่ะคือเรารู้สึกว่าเรารู้ว่าใครกำลังพูดความจริงหรือว่าโกหกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอืมเราจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ไม่ค่อยชอบจุดนี้เท่าไหร่นะคะคือเคยรู้สึกเหนื่อยกับจุดนี้ของตัวเองมากๆเลยค่ะคือเหมือนกับว่าตัวเองเป็นสปอนนะคะเป็นฟองน้ำที่แบบดูดซึมความรู้สึกของคนรอบตัวอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันค่อนข้างเหนื่อยนะคะในบางครั้งอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เรารู้แล้วว่าเราเนี่ยมีจุดนี้ที่แบบเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้เราเหนื่อยเช่นกันเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยเลือกอยู่กับคนที่เขามีความคิดดีๆนะคะแบบมี attitude ที่ดีอะไรเงี้ยพอเราอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับพลังงานที่เป็นสิ่งที่ดีเข้ามาแล้วก็จะได้แฮปปี้ไปด้วยนั่นเองค่ะก็สำหรับใครที่เป็น INFJ เหมือนกันแล้วแบบรู้สึกเหนื่อยกับจุดนี้ของตัวเองก็อยากบอกว่าเราเข้าใจมากๆเลยนะคะอืมคือบางอย่างเราไม่อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขาเนี่ยคิดยังไงแต่ว่าเราก็ดันรู้สึกได้ใช่ไหมคะอืมเราเข้าใจมากๆก็ยังไงพักผ่อนอย่าคิดมากนะคะก็พยายามอยู่กับคนที่เขาเนี่ยแบบอืมมีความคิดที่ดีมองโลกในแง่ดีนะคะอืมสู้ๆไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ต่อไปคนที่เป็น INFJ ชอบ planning นะคะ อันนี้ก็จริงค่ะ เราคิดว่าคนที่เป็นแบบ type judging หรือว่า J เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันทุกคนนะคะ อย่างเราเนี่ยก็มักจะทำ to do list ตลอดเลยนะคะ ว่าแบบเออพรุ่งนี้จะทำอะไรอาทิตย์หน้าจะทำอะไรบ้าง ก็จะมีการวางแผนไว้อืมตลอดเลยนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบวางแผนอยู่ค่ะอืมอันนี้ก็คิดว่าจริงค่ะ แล้วก็ต่อไป INFJ เป็น extremely private อันนี้ก็จริงมากๆค่ะ แล้วยอมรับว่าเราค่อนข้างเออรักความเป็นส่วนตัวของเราพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยเออเปิดให้คนเข้ามาในเออ space ส่วนตัวเราได้ง่ายๆเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนที่เป็นคนสนิทของเราอย่างเช่นครอบครัวเพื่อนสนิทคนสำคัญอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็เออไม่เข้ามาก้าวก่ายใน space ของเราอะค่ะ เลยทำให้เราเนี่ยเปิดใจกับคนกลุ่มนี้มากๆ แล้วก็เวลาที่เราแบบจะเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย เรามักจะเล่าให้คนกลุ่มนี้นะคะ คือเล่าจากตัวเองเลย ไม่ คือถึงเขาไม่ถามเราก็จะเล่านะคะ เพราะรู้สึกเปิดใจนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่าเออแต่เดิมไม่ได้สนิทกันอะไรเงี้ย แต่แบบถามเราแบบถามเรื่องส่วนตัวเราแบบเข้ามาก้าวก่ายเนี่ย เราก็จะ ปิดปากเงียบ <laughs> ไม่ค่อยเล่าเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ประมาณนั้นคือยิ่งก้าวก่ายเราก็จะปิด แต่ว่าถ้าสมมติว่าให้เกียรติเราให้สเปซเราเนี่ย เราก็จะเปิดด้านที่เป็นส่วนตัวของเราเนี่ยให้เขาเข้ามาค่ะ แล้วก็ต่อไปคนที่เป็น INFJ มักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น อันนี้ อันนี้เราคิดว่าจริงเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันอธิบายยากนิดนึงอะค่ะ คืออืมเราเคยรู้สึกแบบนี้หลายครั้งนะคะ ว่าแบบมันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่ว่าพอเราไปบอกคนรอบตัวอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่าไม่หรอกมั้งอะไรเงี้ย คิดมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ คือเรื่องที่เราบอกอะมันยังไม่เกิดขึ้นไงคะ คือมันยังไม่เกิดขึ้น คนเขาก็เลยแบบ เขาก็คงแบบนึกไม่ออกใช่ไหมคะว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เพราะมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ว่ามันมันเป็นลางสังหรณ์อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้อะค่ะ แล้วปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปเรื่องที่เราเคยพูดไว้อะมันก็เกิดขึ้นจริงอะค่ะ พอถึงตอนนั้นเนี่ยคนก็ถึงค่อยเข้าใจว่าเออแบบที่มิกิเคยพูดอะมันมันจริงเนาะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือมารู้ที่หลังหรือไม่ก็แบบคือเหมือนแบบณเวลานั้นอาจจะไม่มีคนเข้าใจสิ่งที่เราบอกอะค่ะไม่รู้คนเข้าใจสิ่งที่เราบอกหรือเปล่า แต่ว่าเรามีช่วงเวลานั้นอยู่เช่นกัน ถ้าใครที่เป็น INFJ เหมือนกัน แล้วมีช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปคนที่เป็น INFJ มักจะเป็นนักอุดมคติ คือสนใจในเรื่องของการทำสังคมให้ดีขึ้น อยากเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนมากกว่าเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเงินทอง อันนี้คิดว่าจริงเช่นกันค่ะ คืออย่างงานที่เราทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เป็นงานที่ไม่ได้มีความมั่นคงอะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าบอกตามตรงแล้วก็เรื่องของรายได้เองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความพยายามของเรานะคะ คือจะไม่ได้เป็นแบบพนักงานเงินเดือนนะคะ เราเป็นฟรีแลนซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีความมั่นคง ก็จริงๆเราเคยโดนบอกมาตลอดเลยนะคะ จากคนรอบตัวว่าแบบว่าเรียนจบมหาลัยดีๆมาน่าจะทำงานในบริษัทที่ใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็เออเราสามารถทำงานอื่นๆที่มันได้เงินมากกว่านี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่เราก็ ไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้นนะคะ เราก็แบบเลือกทำในสิ่งที่เราอยากทำแบบอยากทำเท่านั้นนะคะ <laughs> ใช่ก็ค่อนข้างมีความคิดในเรื่องนี้อยู่นะคะ ว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ซึ่งการทำ YouTube เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะมาบอกว่าทำไมเราถึงมาทำ YouTube นะคะ คือถ้าเพื่อนๆมองเผินๆเนี่ยเหมือนกับว่าเรามาทำคลิปเออรีวิวเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แบบแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง beauty แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าในเรื่องของความงามเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่เรามีภายนอกสวยอย่างเดียว แต่ว่าเราควรจะมีความคิดหรือว่ามีความเข้าใจในตัวเองในแบบด้านในอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ ซึ่งต่อจากนี้เราก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะเผื่อใครที่แบบว่ายังไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราอยากให้ทุกคนน่ะมีความมั่นใจในตัวเอง รู้สึกดีกับการเป็นตัวเองนะคะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนน่ะสนุกกับชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้น สนุกกับการแต่งตัวแต่งหน้า แล้วก็แบบมีความเข้าใจในตัวเองอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อืม ก็ได้พูดกับเพื่อนๆแล้วเนาะ ก็นี่แหละค่ะเป็นจุดประสงค์ที่เราเริ่มทำ YouTube นะคะ แล้วก็เราเนี่ยไม่ได้อยากเป็นคนดังเลยนะคะ ที่มาทำ YouTube เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ YouTube ก็เป็นงานของเรางานหนึ่งด้วยนะคะ ก็แน่นอนว่ามันก็ต้องมีส่วนที่เราเนี่ยทำงานด้วย แต่ว่าหลักๆมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะแบบแชร์กับเพื่อนๆจริงๆเลยนะคะ คือเราเนี่ยไม่ได้แบบสนใจว่าจะมีคนติดตามเยอะแค่ไหนนะคะ เราสนใจแค่ว่าถ้าคลิปเราเนี่ยมันสามารถเป็นประโยชน์ต่อใครคนใดคนหนึ่งได้ แม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วจริงๆค่ะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากจะมาพัฒนาตัวเองด้วยกันเติบโตไปด้วยกันเนี่ยก็ยังไงขอฝากช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราเนี่ยได้ออกมาพูดความคิดลึกๆของเราให้เพื่อนฟังกันนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นจากคลิปนี้นะคะ รวมไปถึงได้รู้จักเกี่ยวกับคนที่เป็น INFJ มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่เป็น INFJ เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วเหมือนกับตัวเองเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ หรือใครที่ไม่ได้เป็น INFJ แต่ว่าฟังแล้วรู้สึกว่าฉันเข้าใจนะ หรือใครที่แบบมีความคิดเห็นแตกต่างอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปกันนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะรวมไปถึงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปเกี่ยวกับทางด้านจิตวิทยาหรือว่าความคิดต่างๆ แล้วก็จะทำออกมาแชร์กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันได้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย